สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพาเพื่อนๆถักโครเชต์พื้นฐานวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ เราสามารถต่อยอดเป็นชิ้นงานอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาถักกันนะคะ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีเข็มถักโครเชต์เบอร์สองนะคะ กรรไกรค่ะ แล้วก็เข็มสำหรับเก็บชิ้นงานนะคะ ไหมพรมวันนี้ใช้ไหมพรมขนาดสี่พายเป็นสีเหลือบนะคะ สีเทาเหลือบนะคะ เรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ขึ้นโซ่สามโซ่นะคะ สอง สาม และถัก F คล้องลงในวงกลมนะคะ สิบสอง F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบ สิบสอง F นะคะ เราก็ดึงเขาให้เป็นวงกลมนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ไหมสี่พายวันนี้ที่ใช้จะเป็นไหมฟูนิดนึงนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างจะถักยากนิดนึง พอครบ สิบสอง ใช่ไหมคะ เราดึงเป็นวงกลมแล้วจะได้แบบนี้ มา ซี ในโซ่หลักที่สามนะคะ เสร็จหนึ่งแถวค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นแถวที่สอง โซ่สามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำ สอง เอฟ ในหนึ่งหลัก หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ ทำ สอง เอฟ ในหนึ่งหลัก ทุกหลักนะคะ จนครบแถว เราก็จะได้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ นะคะ ลายนี้เป็นลายพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆสามารถนำลายเนี้ย ไปต่อยอดเป็นชิ้นงานอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย นะคะ หรือใครจะทำเป็นที่รองแก้วก็ได้นะคะ สอง เอฟ นะคะ ไหมเขาจะเป็นไหมฟู ไหมตัวนี้ซื้อมาจากในเพจตั้งนานแล้วค่ะ เป็นไหมที่ค่อนข้างถักยากนิดนึง เพราะเขาฟูแล้วเขาก็จะเส้นแตก สอง เอฟ นะคะ ถักไปเรื่อยๆ ใกล้จะครบแถวแล้วนะคะ แถวสุดท้ายค่ะ สอง เอฟ เห็นไหมคะ สอง เอฟ พอครบแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มา C ในโซ่ หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ C เขาปิดชิ้นงาน โอเค เสร็จสองแถวแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สาม เหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม F ในหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง F ทำ สอง F ในหลักถัดไป หนึ่ง F สอง F นี้นะคะ ถัดไป หนึ่ง F ถัดไป สอง F ในหลักเดียวกัน เราจะสลับกันอย่างนี้นะคะ จนสุดแถวนะคะ อันนี้คือเราจะขยายขยายเขานะคะ ให้เขาใหญ่ขึ้น หนึ่ง F แล้วก็ สอง F นะคะ หนึ่ง F และ สอง F หนึ่ง F แล้วก็ สอง F เพื่อนๆนะคะที่ ดูคลิปนะคะแล้ว เห็นว่าถักเร็วไป สามารถติชมได้นะคะก็จะลดลงมาหน่อยนึงแต่บางที มันมันชินมือเนาะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราถักเร็วหรือถักช้าหรือยังไง ที่น้ำหวานมาสอนเพื่อนๆเนี่ยน้ำหวานก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะเพียงแต่ว่า เราอยากจะมาแบ่งปันเนาะว่าเอออันนี้เราทำเป็นนะเพื่อนๆทำเป็นไหมมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันดีกว่า นะคะหรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากจะให้ สอนถักอะไร หรือ มีอะไรอยากจะบอกนะคะอยากจะแนะนำเชิญได้เลยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือจะสอบถามว่าเออใช่ไหมอันนี้ได้ไหม ไหมนี้ควรคู่กับเข็มนี้ไหมหรือ ยังไงนะคะ บอกกันได้เลยนะคะ ยินดีรับชมรับคำติของเพื่อนๆนะคะเพราะบางทีเราก็ไปปรับปรุงเนาะ ไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ค่ะ วันนี้มีเวลาอยู่แค่สองชั่วโมงก็เลยเออ อัดคลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้อง ไปทำสื่อออนไลน์ต่อ เพื่อนๆสามารถเข้าไป สนับสนุนสินค้าได้นะคะน้ำหวานมีเพจตอนนี้มีเพจเพิ่มมาอีกหนึ่งเพจละ เพจแรกก็คือ Crochet by บี ดับเบิลยู นะคะส่วนอีกเพจหนึ่งก็คือ Love Crochet นะคะ ทำสำรองเอาไว้ ค่ะ หนึ่ง เอฟ แล้วก็ สอง เอฟ อ่ะสุดละ สุดแถวแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมค่ะ C ในโซ่หลักที่สาม เห็นไหมคะเราได้สามแถวละ แถวสุดท้ายนะคะแถวที่สี่เหมือนเดิมค่ะโซ่สาม สอง สามแถวนี้เราจะถัก F ในหลักแรกเหมือนเดิมนะคะ และหลักถัดไปก็ถัก หนึ่ง เอฟ นะคะ หลักถัดไปถัก สอง เอฟ ในหลักเดียวกันนะคะ หลักถัดไป หนึ่ง เอฟ ค่ะ หลักถัดไป หนึ่ง เอฟ ค่ะ และหลักถัดไป สอง เอฟ ในหลักเดียวกัน เราจะถักสลับกันอย่างนี้นะคะ เป็นเซตแบบนี้เลย จนสุดแถวนะคะ นี่ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ต่อไป หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ ในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ แล้วก็ สอง เอฟ ในหลักเดียวกัน หนึ่ง เอฟ บางทีเราท่องไปแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้เรา ไม่หลงแถว เหมือนกับว่า ไม่หลงด้วยว่า เออ หลักเนี้ยเราถักไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการดีนะคะ ฝึกสมาธิไปในตัว นะคะ ใกล้ละ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ มาครึ่งทางแล้วนะคะ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนสุดแถว ใกล้จะสุดแถวละ ไหมจะค่อนข้างถักยากนิดนึง สอง เอฟ หลักถัดไป หนึ่ง เอฟ หลักถัดไป หนึ่ง เอฟ หลักถัดไป สอง เอฟ หนึ่ง F หนึ่ง F หลักสุดท้าย สอง F ค่ะ สอง F เหมือนเดิม C ในโซ่หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่หนึ่ง เสร็จชิ้นงานละ ต่อไปเราจะเก็บไหมนะคะ ก็จะมีที่ขั้วเขาพลิกกลับหลังนะคะ เข็มนี้ขอเป็นเข็มที่รูใหญ่หน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยที่รูใหญ่หน่อยนึง เพราะว่าเราต้อง สอยกับไหมนะคะ ถ้าเป็นรูเล็กๆเนี่ย เขาก็จะ ยากนิดนึง เก็บไหมตามชอบได้เลยนะคะ เก็บให้เขา เนียนที่สุดอะค่ะเพื่อนๆ เก็บให้เขาแบบ ไม่ออกมา ข้างนอก ให้เนียนๆนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องเก็บให้สุดไหมนะคะ แค่นิดเดียวก็พอละ แล้วก็เหลือ ปลายนี้อีกอันนึง โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ เป็น เบสิก อันนี้เขาเรียกว่าถัก วงกลม นะคะ ลายพื้นฐานลาย F ทั้งหมดเลย สามารถนำไปต่อยอดเป็นชิ้นงานอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับที่รับชมกันมาตลอดตั้งแต่ต้นเนาะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ